ถ้าผู้ดังวางไว้
แต่หัวใจ
คงมั่นในคำสัญ
ญา กี่ภพชาติพรากเขาจากกันไปแต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลาย
ทุกรอยคำรำพัน บอกหา ยังดังก้องในใจแม้วันเวลาที่ผ่าน
ผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุน ไป
พอได้ สวัสดีครับสวัสดีพี่อู๋ครับ ยังคงหา
ที่อยู่ในฝัน
มาหลับตา
หัวใจยังคะนึงและห่วง
สวัสดีพี่ชูค่ะ ฝากฟ้าทุกคนค่ะฝากข้อจอรวนใจเปิดการมองเห็นด้วยกันนิดนึง
พอกันอีก
ครั้ง
ตั้งแต่วันที่สองเราต้องจาก
การเวลาได้ผ่านมาเปลี่ยนผัน แต่ใจนี้ยังมันพี่เหมียวสวัสดีครับ กล้องแหลกปะกล้องแหลกปะ กล้องแหลกปะ ถ้าแค่ยังไม่กลับมาที่นี่ ขอให้ต้นลำเจียก อย่าได้ออกดอกอีกเลย กี่พ
ภพชาติพรากเราจาก
ถ้ายังไม่มีอะไรรีวิว ลองดู Grand Voice วันนี้จะมาดู Grand Voice ค่ะถ้าเจอทุกคนมาดู Grand Voice แต่ว่าเรื่องสิ่งอื่นใดหนูฝากขอจอรัวใจเปิดการมองเห็นให้กันนิดนึงก่อน ยังคงดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่ผ่านฤดูกาลเปลี่ยนรัวๆเลยค่ะรัวๆมาเลยรัวๆมาเลยรัวๆมาเลย
พอได้
แต่ในหัวใจยังคงเธอ แต่ในหัวใจ ยังคงเธอ เพลงใหม่แตงโมออกเมื่อไหร่ครับยังไม่แน่ใจเลยค่ะพี่โกแม่ดูพี่ฟ้าร้องเพลงวันนี้ยังค่ะยังไม่ได้ดูเลย นี่แหละค่ะดิฉันกำลังจะมาชวนทุกคนค่ะเพื่อที่จะดูทุกคนค่ะกล้องแหลกนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเพิ่งเริ่มไลฟ์เดี๋ยวสักพักนึงมันจะกลับมาสู่สถานการณ์ปกติแต่ว่าอย่างไรใครยังแบบว่าฝากขอจอรใจเปิดการมองเห็นให้กันก่อนนิดนึงค่ะ แต่กายนั้นมันบ่เสื่อมมนคลายทุกถ้อยคำรำพัน บอกหา ยังคงดังก้องในใจสวัสดีพี่บุ๋งบุ๋งค่ะ morning ผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวลาหมด ไป เท่าใด แต่ในหัวใจยังคงทา ทำไมมันถึงกล้องมันถึงแหลกขนาดนี้เนี่ย ทำไมกล้องมันถึงแหลกขนาดนี้เนี่ยฮะ ใครสามารถรับรู้สามารถบอกดิฉันหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ ว่าทำไมกล้องถึงแหลกได้ขนาดนี้ มาค่ะทุกคนค่ะลูกทุ่งมหาชนคอนเสิร์ต วันนี้ค่ะจะเชิญชวนทุกคนมาดูลูกทุ่ง ดิฉันไม่แน่ใจว่าวันนี้สั่งขาไปปะ อันนี้คือมีสั่งขาปะ
เจ้าเสือใน
ในผมนี่คิดอยู่บ่ เพลงนี้ชื่อเพลงพบค่ะแล้วใครที่บอกว่าลูกทุ่งมหาชนแกนไว้เนี่ยมีสังขะ
กำหนดไว้ให้คู่กัน
มีปะ มีปะ ยกให้มิวชลบุรีทุกคนค่ะขอหนึ่งชื่อก่อนค่ะวันนี้
เรากับเหมือนว่ามัน
10 คนนี้ใครที่ทำได้ดีที่สุดในสายตาของทุกคนที่ฉันขออนุญาตขอให้ทุกคนพิมพ์มาคนละหนึ่งชื่อแบบฝาดเปิดการมองเห็นให้ดิฉันนิดนึง
ให้มาเจอ
ดังผ้าไหมสวัสดีพี่แมวส้มลายสลิดค่ะ และเรียงร้อยด้วยหนูวันค่ะเฮเลนค่ะอามชุค่ะ
ใจสองเฮา
เข้าหากันพี่ฟ้ามงค่ะอิงฟ้ามากี่รอบก็มงอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะรอกันแป๊บนึงนะคะตอนนี้ก็คือกล้องมันแหลกนิดนึงเพราะว่า ไลฟ์สดประมาณ351ช่องทางนะคะแล้วก็มีคนดูกับเรานะคะทั้งหมด491ประเทศดังนั้นแล้วว่าตอนนี้ก็คือสัญญาณขออนุญาตให้สัญญาณเสถียรก่อนนิดนึงใครรำคาญเรื่องกล้องก็ ฝากให้ทุกคนรอกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติ นะคะอาร์มชุค่ะเฮเลนค่ะนุ่นเพชรบูรณ์ด้วยนะคะหนูวันด้วยนะคะมีใครอีกคะที่ทุกคนมองว่าวันนี้โซจึ้งโซอย่างสำหรับรอบ Grand Voice ลูกทุ่งมหาชน แม่เมื่อวานหนูไม่มาไม่ทันค่ะขออภัยด้วยไม่เป็นไรเลยค่ะ thank you very much so much right now พี่แมวขอบคุณสำหรับกระบองไฟค่ะสามารถเคาะจอกเคาะใจ นะคะพิมพ์คนที่คุณรักนะคะ มาได้เลยรวมไปถึงสามารถส่ง สติกเกอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์ให้กันสำหรับค่ำคืนนี้ดิฉันบอกเลยว่าค่ำคืนนี้เตรียมพร้อมที่จะดุเดือดเพราะว่าดิฉันสั่งส้มตำปูปลาร้ามานั่งกินและ ดังนั้นแล้วค่ะวันนี้เราจะมาร่วมเป็นสาวน้อยปูปลาร้าและก็ร่วมฟังเพลงลูกทุ่งขวัญใจมหาชนไปด้วยกันแบบเยียวยาวสำหรับต้นชั่วโมงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมอีดอกเหมือนดีเจมาก เหมือนดีเจมาก เมื่อไหร่กล้องจะเลิกแหลกอ่ะ คือฉันว่ากล้องมันแหลกเพราะอะไรรู้ปะเพราะมันไหลหลายช่องทางมากตอนนี้ มันไลฟ์ทั้งแอปแดงทั้ง TikTok ด้วยนะคะใครพร้อมแล้วหรือยังคะไหนค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ น้องริชชี่ให้หนูวัน ให้นุ่น แล้วก็มิวส์ แปลว่าเลิศกันหลายคนเหรอ เลิศกันหลายคนเหรอ หรือว่าเลิศเลิศกันมากๆเลยเหรอ ขอบคุณคุณอาชิรวัตรกับคุณแมวสำหรับการกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นกันให้กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณสุพีมค่ะ หลานสุพีมมาละ สวัสดีพี่แมวส้มลายสลิดป่าป้าแมวส้มด้วย แต่เลิศทุกคนค่ะ แต่เลิศสุดหนูให้หนูวัน สวัสดีครับสวัสดีน้องคิงค่ะ วันนี้ทุกคนคิดว่าใครที่เลิศที่สุด พิมพ์หนึ่งชื่อ ที่คุณว่าเลิศที่สุด งั้นถ้าสมมติว่าไม่พิมพ์วันนี้ ไม่ถ้าสมมติว่าไม่พิมพ์ว่าวันนี้ใครเลิศสุด อ้าวอย่าคาดหวังนะคะ วันนี้ไม่มีสังขะแล้วกูเปิดเพลงสังขะฉ่ำเลยตอนนี้ แต่ในหัวถ้าทุกคนไม่พิมพ์มาว่าใครเลิศสุดในวันนี้ ให้ทุกคนพิมพ์ว่าปีนี้ Miss Grand Thailand ใครจะมงมาดีกว่า Miss Grand Thailand ปีนี้ใครจะมงอิงฟ้าค่ะ อิงฟ้ามงอีกแล้วเหรอคะ ปีนี้ Miss Grand Thailand ใครจะมงกชเบลค่ะ หนูวันค่ะ ใครจะมงปีนี้ Miss Grand Thailand ดิฉันบอกเลยว่า ดิฉันสั่งไพ่มาแล้วแป๊บนึงนะ final Miss Grand วันที่เท่าไหร่คะ ไพ่กำลังจะมาส่งเดี๋ยวฉันจะเปิดไพ่กับทุกคนด้วย ภายใน2-3วันนี้แหละ ตอนนี้กำลังเดินทางข้ามน้ำข้ามสมุทรมาเลย และดิฉันบอกเลยว่าปกติแล้วดิฉันจะให้เพื่อนเป็นคนเปิด แต่ว่ารอบนี้ ดิฉันจะเปิดเองครั้งแรกในสยามประเทศค่ะสำหรับ Miss Grand Thailand 2025 หลายๆคนบอกว่ารอการเปิดไพ่ช่องนี้มาก ดิฉันบอกกันเลยว่าป๊อก 93 เด้งมา อุ๊ย I love TikTok I love TikTok I love TikTok ใครรอช่องนี้เปิดไพ่นะคะ บอกเลยว่าไพ่ปีอิงฟ้าเนี่ย ไม่มีใครเคาะอิงฟ้าเลยมีกูเคาะอยู่คนเดียวว่าอิงฟ้ามหาชน ใครอยากดูเปิดไพ่ช่องนี้ ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเนี่ยปกติแล้วจะเปิดกับเพื่อน ก็ตรงมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ย บุญของเราเปิดไพ่ไปแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นไพ่กองนี้แหละ ดิฉันบอกเลยว่า ดิฉันสามารถเคาะได้เลยว่าจะกดชเบลหรือเชอเอม หรือบางทีหมอแจนอาจจะปาดก็ได้ เปิดหลังพี่ลิมไหมคะ วันที่เท่าไหร่คะพี่ลิมอะพี่ลิมวันไหนอะ27หรอ final 29ใช่ปะมันน่าจะส่งทันอยู่หรอกว่าตอนนี้มันเดินกำลังเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเลยพรุ่งนี้พี่ลิมแล้วหรอ ไม่รู้จะมาส่งทันหรือเปล่าแต่ว่าสั่งไปแล้วอะ เปิดของนิวยอร์กแล้วดูไม่ได้เลยน้องมีครูอ้าวหรอ จริงเหรอพี่ลิชชี่พี่ลิชชี่เปิดไม่ได้เลยเหรอ นิวยอร์กเปิดไม่ได้เลยเหรอ เข้าใจได้ครูบาอาจารย์เขาอาจจะแรง นะคะครูบาอาจารย์อาจจะแรงแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าคนจะมง ต้องเป็นมหาชนถ้าสมมติว่าครูปิดขนาดนั้นน่ะ ก็ไม่มหาชนนะคะ เท่าไหน แต่ในหัวรู้ใช่ไหมคะว่าครูอิงฟ้าคือใครอ่ะ พระพุทธชินราชค่ะพิษณุโลก ครูอิงฟ้าคือพระพุทธชินราชพิษณุโลก พระใหญ่แห่งประเทศไทย อยากมีครูที่ดีก็จง เลือกครูบาอาจารย์ที่เป็นมหาชนขอบคุณสำหรับน้องกิวค่ะ ดิฉันจะเปิดไพ่ให้ ดิฉันบอกเลยว่าแล้ววันนี้ฉันรอสังขะสรุปนักดนตรีสังขะนักร้องไม่มาเอ้าทำไมถึงไม่มาล่ะทีนี้ เจ้าเชื่อทำไมเขาถึงไม่มากันอ่ะ
พรหมลิขิตอยู่
ทำไมเขาถึงไม่มากัน วันนี้หมอแจนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรอบปักตะกาเลิศไม่เลิศ
คนกำหนด
เลิศไม่เลิศวันนี้หมอแจนเลิศไหมวันนี้กชเบลเลิศไหมรอบปักตะกาเลิศไหม
เรากับเหมือนว่ามัน
เลิศไหมขอบคุณน้องคิงค่ะ
มีสายสัมพันธ์
มาลองอ่ะจะไปเคลียร์โรงเรียนอะไร
เชื่อมหัวใจนำ
เอ้า โรงเรียนไหนอ่ะ
สอง
สูสี
มาเจอ
หมอแจนวันนี้ ดิฉันบอกเลยว่าเมื่อวานน่ะดิฉันลงไลฟ์เว้ยดิฉันไม่ทำอะไรมาหรอปะไปดู TikTok มา ไปส่อง TikTok ของเชอเอมและกชเบลมา ดิฉันโดนกชเบลตก
ว่าสิอยู่แห่งหนใด
ดิฉันเจอเชอเอมตก แต่สำหรับดิฉันดิฉัน พอจะเดาออกว่า เสน่ห์ของใครที่จะมหาชนมากกว่า การต่อยอดของใครที่จะ ถูกเลือกจากองค์กร Miss Grand Thailand Organization เอาเรื่องกชเบลกับเชอเอมก่อนปะล่ะ เอาปะล่ะก่อนจะไปแกนไวท์ ทุกคนจะได้ไม่นอนจะได้เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาจะเอาลูกทุ่งมหาชนก่อน หรือจะเอากชเบลเชอเอมก่อน หรือจะเอา top 5ก่อน ดี เมื่อวานเชื่อว่าหลายๆคนไม่อยู่และดิฉันไม่ตัดไลฟ์ลงด้วยเมื่อวาน ไม่ได้ตัดคลิปไลฟ์บางช่วงไปด้วย เพราะว่ารู้สึกว่า มันจะเป็นการฟันแรงมากเกินไป สังขะมาไหมคะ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 ไม่มาเห็นเขาบอกว่าไม่มา เอาเลย top 5เลยได
ผูก้ ทักรอยได้ด้วงชะตา
ได
ผ่านกาลเวลา
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะมาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะน้องนีโม แกงมากเดี๋ยวมาใหม่นะแม่ไปปั่นวิวให้นะให้พี่ดามก่อนโอเคโอเค ไปปั่นวิวให้พี่ดามนะสังขะไปแต่เพลงจริงเหรอไปแต่เพลงเหรอ แล้วทำไมวันนี้สังขะไม่ไปเหรอ
ให้เคียงคู่จากนี้ตราบนา
อามชู ทำไมวันนี้สังขะไม่ไปใครขอเหตุผลหน่อยสิ
นดังผ้าไหมที่ถักทอ และเรียงร้อยด้วยความหัก
ผูกใจสองเฮาให้เฮาคิดถึงเหมือนกันค่ะ
ว่าสิอยู่แห่ง
เอาเรื่อง top 5ก่อนไหมคะ เมื่อวานดิฉันเนี่ยไปนั่งส่อง TikTok ของทั้งสองคนมาคือตอนนี้ potential ของทั้งเชอเอม
แต่หัวใจ คงมั่นในคำ
เอ้าเหรอให้ชบาร้องเหรอ โอเคโอเคเข้าใจได้ ดิฉันไม่เคยไปดู top 5มาค่ะเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่ดิฉันคอ top 5ไปแล้วเมื่อวานแต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้
ถ้อยคำรำพัน
บอกหา ยังดังก้องในใจแม้วันเวลาที่ผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวลา หมุนไป ท้อใด แต่ในหัวใจยังคงหา
คนที่อยู่ใน
มาหลับตา ต้องเพลงเวอร์ชันดีมากจริงเหรอ แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ฝากฟ้าช่วย
อยากให้ไปอ่ะ
ให้เรากลับมาพอกัน
ทำไมถึงสังขารไม่ไปอ่ะอยากรู้อ่ะ
ตั้งแต่วันที่สองเราต้องจาก
ก็ตอนแรกก็เปิดตัวมาแล้วปะ
การเวลาได้ผ่าน
ถ้าไม่สังขารไม่ไปอ่ะอยากรู้อ่ะเหตุผลอ่ะ
แต่ใจนี้ยัง
ใครพอรู้เหตุผลบ้าง
เพื่อรอ
อาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าข้ายังไม่กลับมาที่นี่ ขอให้ต้นจำเจียกนี้ อย่าได้ออกดอกอีกเลยทุกคนมัน delay เยอะมากปะ
กี่
delay เยอะมากปะปากกับเสียงอะ น่าจะเยอะมากน่าดูเลยอะใช่ปะ ใช่ปะ delay มากน่าดูเลยอะ งั้น เราไปกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรื่อง top 5เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราไป Grand Voice เลยดีกว่าปะ ปะเราไป Grand Voice กันเลยดีกว่าปะ ปะเราไป Grand Voice เลยดีกว่า delay ฟังแต่เสียงได้ แล้วฉันจะไปตัดคลิปยังไงล่ะ ถ้าสมมติว่ามัน delay อะ คือตอนนี้มันไลฟ์สองช่องทางเน็ตมันดึงกันเกิน แล้วเน็ต5 ทุ่มบ้านกูเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ที่สุดเลยค่ะเด็กเน็ต5 ทุ่มบ้านเนี้ย คือก็งงไปหมดอยู่ ว่าคนจะใช้โทรศัพท์อะไรกันเยอะขนาดนั้น เวลานี้ Grand Voice ค่ะ คอนเสิร์ตลูกทุ่งขวัญใจมหาชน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  delay relay ฟังแต่เสียงได้ พี่แมวคิดถึงหนูไหม เฮ้ยแป๊บนึงนะ LINE MAN มา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับไลน์แมนนะครับ
ฮัลโหลคุณพี่ค่ะ ฝากวางไว้
รบกวน จะรบกวนหน่อยฮะจะให้ส่งหมุดให้หน่อยพอดีผมจะลัดคิวไปส่งให้ก่อน
อ่ะวะ อ๋อหมุดใช่ไหมคะ
ทีนี้ ถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดยังไม่ถึงคิวอะหมุดมันไม่ขึ้นให้ครับ ก็เลยจะรบกวนขอ
เอาเหรอ
GPS หน่อยครับครับ
แล้วหนูจะส่งให้ยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะ
พอดีมันมีคิวหนึ่งไปส่งที่อื่นไกลกว่านี้ฮะก็เลยว่าต้อง ขออนุญาตลัดคิวก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวหาวิธีการให้แป๊บนึงค่ะหนูไม่รู้ หนูหาหมุดไม่ได้อ่ะ
ครับครับ
แต่
ส่งได้ไหมฮะส่ง location ได้ไหม
ส่งยังไงอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาเป็นว่า
อ๋อได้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 แล้วค่ะส่งเข้าไปในแชท
พิมพ์รายละเอียดมาก็ได้ครับ อ๋อได้ใช่ไหมฮะโอเคครับครับ
โอเค
ใช่ขอบคุณมากครับ
ได้จ้าได้จ้าได้จ้า แต่ว่าฝากเอาวางไว้อุ๊ย วางเร็วมากไม่คุยกันเลย เป็นอะไรกันไม่คุยกันเลย ดีเลยแต่ฟังแต่เสียงได้ เดี๋ยวลงไลน์ขึ้นใหม่ได้ปะลำ พี่แมว คือตอนนี้คือมันแบบมัน delay เกินไปเกินกว่าที่จะมนุษย์จะรับอย่างเราจะรับไหวอะ มัน delay เกินกว่าที่ฉันจะรับไหวจริงๆอะมันเกินไปอะ ถ้ามันจะ delay ขนาดเนี้ย คือไม่งั้นฉันต้องไม่ไลฟ์แอปแดงอะ แอปแดงคนดูเยอะปะ แอปแดงคนดูสองคน กูควรมาไลฟ์ TikTok อย่างเดียวพอละ ทุกคนค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไป ลงไลฟ์ที่หนึ่งนะ นะ โอเคปะ เออดีกว่าเพราะว่า ไม่เลิศ